สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ ตรงนี้ก็โครงการที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เดินหลงมาอีกแล้วนะคะวันนี้ หลงไป หลายที่เลยค่ะก็ตรงนี้แหละที่ริศเคยมาดูคกนะคะเดี๋ยวจะออก JJ Mall ค่ะ ก็เริ่มมีวี่แววแล้วนะคะเห็นกรงสัตว์ เดี๋ยวออกไปทางนี้ดีกว่า จะมาดูสัตว์หายากหาเย็นนะคะจนเย็นเลยเนี่ย จะ <laughs> 5 โมงแล้วมั้งคะเนี่ย เจอละเจอละ โอ้ยน่ารักอะโกลเด้นเพื่อนๆ
อ๋อตอนนั้นเราเมียพี่ ตัวนั้นอยู่13,500พี่เป็นสีเมอร์ครับตาฟ้าครับ ลดได้พี่ราคาเปิดเฉยๆพี่ไม่ต้องซีเรียส
แล้วปอมอ่ะปอมตัวที่นั่นนะที่มีสีขาว
บอม16,500พี่ทุกตัวเลยครับตรงนั้นเท่ากันหมดเลยพี่16,500 16,500
ถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ได้ครับตามสบายเลยครับพี่
โอ้ยน่ารักมากเลยอะ ร้านนี้ชื่อร้าน
นัตตี้เบบี้ด็อกครับ
นะ Nutty Baby Dog นะคะโครงการที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับสุนัขมีประกันฮะ
โครงการที่เท่าไหร่อะคะ
อันนี้อยู่โซนดีซอย8ครับผม
เป็น โซนดีซอย8ค่ะเพื่อนๆสุนัขมีประกันนะคะ น่ารัก
พี่เข้าชมด้านในได้นะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ
น่ารักอ่ะตัว หน้าตาเขาง่วงอ่ะ เนี่ยหน้าตาแบบว่า เศร้าๆอย่างเงี้ยแต่แสบสุดๆเลยนะคะ
โต้หยิบแก้วกาแฟมาหน่อยโต้ หยิบแก้วกาแฟพี่หน่อย
ถ้าเอาไปเลี้ยงนะคะพันธุ์นี้เตรียมบ้านพังไว้ได้เลย น่ารัก
พี่ยืนที่ว่าพี่จะมาขนตั้งพี่เป็นสีพิเศษครับ ตัวเมียด้วย ที่ว่ามันขนสั้นขนยาว
มีปอม โอ้ข้างในก็มีค่ะข้างในไซบีเรียนค่ะเพื่อนๆลูกน่ารัก น่ารักไร้กาดอ่ะ <laughs> ซน โอ้ยติดอยู่ที่ร้านแรกเลยค่ะยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ โอ้ยน่ารักจริงๆชอบพันธุ์นี้ นี่ มาดูไปร้านอื่นนะคะ โซนดีค่ะเพื่อนๆถ้ามานะคะ อันนี้อะไรเอ่ย มด มด พันธุ์อะไรเนี่ย รีบเห็นคนลุมๆนะคะ มดค่ะ อันนี้ต้นไม้เฉยๆไม่มีอะไรก็คือ <laughs> ไม่ต้องมองอันนี้มดนะคะมด มด แปลกดีนะคะขอบคุณค่ะ แอนค่ะแอนอ c เซสซอรี่ เลี้ยงไว้ปรับสมดุลไหมอ่ะลิศก็ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> กระจกใสมาก อันนี้ชูก้าไกลเดอร์เพื่อนๆโอ้ยหลับสบายเลยอ่ะ โอ้ยดูท่านางดิ เม่นแคะ
พี่เดียนจ๋าวางปัด เลี้ยวซ้ายอีกสองซอยหน้า
ใช่ อันนี้ร้านคุณเก๋ฟาร์มนะคะน้องแมว เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารัก ซน
ใช่เหรอ เฮ้ย
นี่ชิบะอินุค่ะ หมาญี่ปุ่น นี่เขาต้องทาน น้องไม่อยากสวยเหรอนั่งทาน โอ้บ้านน้องแมวเลยค่ะร้านเหมียวเหมียวค่ะร้านนี้
เอามา Please.
นี่สวยอะ D62 นะคะตรงเนี้ย ฮัลโหล ตรงไปจะเป็นปลาเดี๋ยว ดูหมาอีกนิดนึงค่ะ <laughs> ไม่ค่อยเลย เมื่อก่อนเนี้ย นานแล้วลิศจะมาบ่อยมาเดินดูหมาเนี่ยแหละ เต่าญี่ปุ่นเผือก น่านขี่คอกันแล้ว ดอเมาส์ค่ะ นอนเป็นกองกันอยู่ แฟตเทลนะคะ ร้านอุทัยเพชรช็อป D50 โอ้โห สีเขียวมาเลย ตรงนี้เป็นพวกหนูนะคะ
ขอบคุณครับ
ชินบอนเฮาส์
ได้ปกติ อะไรนะ อ๋อได้ แป๊บนึง
น้องอ้วนมากเลย ชินชิลล่าค่ะตัวเนี้ย จ้าเอ๋ น่ารัก โอ้โหตัวนั้นสีน้ำตาลนะคะ กระรอกจิ๋วดอเมาส์ อุ้ย นี่ออกมารับแขกนอกร้านเลยตัวนี้ งูค่ะ อันนี้ฮันเตอร์นะคะ น่ารัก อันนี้บ้านสัตว์ประหลาด ตัวนี้ฉลาด ร้านแม่พานะคะ ขนฟูมากเลย หน้าตาน่ารักนะคะไอตัวเนี้ยชินชิล่า น้องหมา อุ๊ย อยากไปด้วยเหรอ เอโซนนะคะ โผล่มาตรงนี้มิกจตุจักร จริงๆมันเข้าได้หลายทางมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลองเดินวนๆอยู่ตรงมิกจตุจักรก็จะเจอแหละโหทางนี้เยอะนะคะ
เฉพาะพันธุ์ขาย
จ๊ะเอ๋
แต่ถ้าเราจะเลี้ยงเล่นเราซื้อตัวผู้ครับเพราะว่า body หมาตัวผู้จะสวยกว่าหมาตัวเมีย
น่ารักอ่ะ
ได้ครับผมได้ครับได้ครับผมยินดี
รวยมาก
ได้ครับเดี๋ยวลองทักมานะครับแล้วก็พิมพ์มาว่าขอดูบูลด็อกหน่อยเดี๋ยวผมส่งวิดีโอที่บ้าน
อันนี้มีบูลด็อกค่ะ
ประมาณมืดหน่อยนะพี่
ว้าวว้าวว้าว
ส่งให้ครับ ได้ครับ ลองคิดดูก่อน
บูเทเรียค่ะ บูเทเรียเขาจะจมูกยาวๆโด่งๆนะคะไม่หัก
ปล่อยนานนะตัวผมเชอรี่
สอบถามได้นะครับพี่ดูก่อนได้นะครับ
ซื้อ
น่ารัก อุ๊ยน้องน่ารักมากเลยดูตาโตมาก
สอบถามได้นะครับพี่ดูก่อนได้นะ
โซน A นะคะตรงนี้
ได้ดูได้ครับ
น่ารัก โซน สนแค่ไหน นี่ต้อง ตู้นี้ค่ะ น่ารักอ่ะ ได้เวลากินข้าวแล้ว
How many years? Only 2 years? So sad.
ก็พี่ใส่
This is baby.
น่ารักจัง 23,000
Okay.
กลมอ้วนขาฟูมาก นี่มีกระต่ายค่ะ ตอนแรกมองไกลเลยนึกว่าน้องหมานะคะกระต่ายค่ะเพื่อนๆตัวใหญ่
ซื้อรถพ่อได้คันนึงเลย
งานสวยมากเลย ตัวใหญ่มาก นี่หน้าตาเขาน่ารักนะ <laughs> อะไรนะนอนตัวยาวเลยค่ะนี่ โอ้ยน้องน่ารักจัง ตั้งแต่ริศเดินเข้ามาในโซนสัตว์เลี้ยงเนี่ยริศยังไม่ได้หุบยิ้มเลยค่ะ
แต่เมื่อวานเมื่อเช้าคิดดีใช่ไหม
ถ้าไม่ได้ใส่แมสเนี่ยคงเหงือกแห้งมากอะ โซนดีนะคะริศทะลุออกมาโซนดีค่ะ โอ้โหนี่กระต่ายหรืออะไรเนี่ย ซนจัง <laughs> น่ารัก น่ารัก น้องน่ารักมาก ได้เวลาอาหารเย็นของหนูใช่ไหมเนี่ย กินงุบงุบเลย ให้กินกันใหญ่เลยค่ะ โอ้ยน่ารักจัง ใจละลาย นี่ตัวนี้นางเป็นนางแบบค่ะ ดูตานาง กรีดอายไลเนอร์ตาคมกริบเลยอ่ะ
ไปเดินทะลุออกด้านใน ไปเดินทะลุออกเลยตัวนี้โคตรใหญ่เลย หรือจะออกทางเดิม
ใส่ในนี้ครับจนมันใหญ่ประมาณสัก
ลมมาฝนมาแล้วนะคะ กว่าลิศจะเจอโซนพวกสัตว์เลี้ยง
1,500ครับเนี่ย
ฝนจะตกแล้ว
ขนาดเนี้ย
โอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้หนูนะคะ
เพราะว่าไม่เพราะว่าบางทีถ้าพี่
ซน
ตัวมันเล็กมากแล้วรูมันใหญ่มันรีดตัวได้
ซนมากอ่ะ
ก็เลยแนะนำว่า
อะไรอยู่ไม่สุขเลยอ่ะ
คอยดูน้ำไว้อะว่าอย่าให้น้ำแห้ง
ดีนะคะโซนดีค่ะดี67
อย่างขุยมะพร้าวเนี่ย เวลาให้น้ำเนี่ยเวลาเราเปิดให้น้ำเราให้แค่เราน้ำใส่แค่ครึ่งนี้
โหน่ารักอ่ะ
แค่
ลิเดินกลับมาวนมาร้านเดิมแล้วค่ะ ร้านน้องแมวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวรีบกลับบ้านนะคะ ฝนจะตกแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวสวนจตุจักรกันเยอะๆนะคะ มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยง หรือว่าโซนเสื้อผ้าต่างๆนะคะ เดินเข้าไปในซอกในซอยนะคะ มีของดีของถูกเยอะเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ได้แล้วเล่นพอมันบ่อยๆเข้าพอเรารู้จักมันเราก็จับได้
แต่ถ้าเป็นพวกอินโดมาเลแดงรวมกัน
ได้แล้ว
ในฝูงใหญ่
ร้านที่เธอทำมันไม่หมด
ถ้า สองตัวเล่น silver arowana จะเลี้ยง
เลี้ยงไม่ได้แต่ต้องน้ำขอโทษค่ะ
ไทเกอร์อะไรก็ได้ รวมกัน หรือกุ้งหรือล็อบสเตอร์ก็ได้
ดูเพลินเลยสวย
300 400
ถ้าเกิดจะซื้อพวก
แต่นี่ข้างตัวนะครับ ตัวประมาณ2 พันมันก็ blue lobster แหละแต่เป็นน้ำจืด
กลาง
กลาง
แล้วมันมีฝาปิดไม่มี
ลองดูดิว่ามีที่เข้าไหม
ดูเลยลูก มาเลย ไม่มีนะ ไอ้ตรงทางออกไอ้ตรงทะเลตรงนั้นแหละที่ปลา
ที่เจอร้านปลาร้านเดียวอ่ะฝนตกแล้ว
ตรงนั้นหาโทรศัพท์